30 30 30
ตอนนี้ผมก็ได้มาปรับใช้ในสวนแล้วครับเพราะเริ่มแรกไอ้ตอนนี้ก็คือเอาอ่างป่าก่อน ตอนนี้ปรับอ่างป่าให้เป็น สองสามระดับ คือจากบ่อสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็ปรับเป็นอย่างหนอง คือ มีระดับน้ำที่ว่า ตื้นลึกคือจะเป็นให้ป่าได้อาศัยป่าน้อยได้กิน แล้วก็ทำแซนด์วิชปลา นี่คือการปรับจากอ่างป่าแล้วก็มีการเติมไปอบรมแล้วเป็นเติมน้ำเข้าอ่างเนี่ย ขุดคลองไส้ไก่แต่ตอนนี้เขาทำมาได้แต่เขาก็ ใช้วิธีฝังท่อแล้วก็ทำฝาย กั้นน้ำจากลำห้วยเข้ามาที่หนอง อันนี้ก็คือการเติมน้ำในอ่าง และก็เติมน้ำสำหรับใช้ในสวนให้มันพอดีครับ และอันต่อมาก็คือการปลูกพืช อันนี้ก็คือปรับจาก ดินขอบอ่างที่เราขุดขึ้นมานะแล้วเราก็จะปลูก เป็นไม้ยืนต้นห้องปลูกเป็นพวกผัก ที่ว่า สามารถ บริโภคได้และก็ขายได้ครับ
สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหล วงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล